สวัสดีครับเพื่อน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 ๆอยู่กับ ผม Win murgsot นะฮะวันนี้เราทำการสาธิตวิธีการเล่นของ ขาเปรต ไม้ไผ่ป่ะฮะลองลองดูนะฮะดู ว่าจะยืนได้ไหมเดินได้ไหมดูนะฮะ ดูครับผม ฝนก็กำลังจะตกครับผมตั้งเขามา ลงเม็ดแล้วฮะ ถ้าชอบหรือว่า มีความคิดเห็นยังไงก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ ลงเม้นต์ไว้ด้านล่างได้นะ
ไม่ต้องไปนะฝนตกนะ ไม่ไปเด้อเลย
มาดู
โอ้ เลยเข้ามาเร็ว
อ่าประมาณไหนฮะดูได้ อ่านี่นะฮะมืออาชีพจริงๆนะครับผม ขึ้นปุ๊บได้ปั๊บเลยนะฮะ ไม่มีเป๋ไม่มีแบบโยกเยกเลยนะฮะโชว์เลยครับโชว์เลย โอ้โหชมปุ๊บ หล่นปั๊บเลยครับนี่ยังไงเนี่ย อ่าอีกทีหนึ่งอ่า โอ้โหนะครับประมาณนี้นะครับผมวิธีการเดินนะฮะ เปรตเขาเรียกเปรตกระบอกไม้ไผ่แล้วลองเดินดู เป็นยังไงเนาะ มารีวิวกันก่อนไม่รู้ว่าเดินได้หรือเปล่า เพื่อนๆลองไปทำแล้วก็ ไปเล่นดูนะฮะ อ่ะโอ้ยไม่ได้ครับผม รอบที่หนึ่งไม่ได้ครับผม เด็กๆต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลครับอันตรายนะครับผม อ่าลองอีกทีหนึ่งนะฮะ เอาไงดีเปลี่ยนขั้นตอนดีไหมเนี่ยเปลี่ยนการเหยียบ โอ้ ไม่ได้เหมือนเดิม อ่ามันต้องมืออาชีพหรือเปล่าเนี่ย ทำออกมาแล้วแต่เดินไม่ได้ครับ ก็ไม่ออก ลองดูสักเก้าไม่โอ้โอ้ได้ถึงเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าโอ้มั่วแล้วครับผม โอ้โหยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ต้องมืออาชีพจริงๆผมว่านะครับ อ่ะอีกทีนึง นี่เริ่มตั้งเขาแล้วฮะเริ่มจะได้กันแล้ว อ่ะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้ห้าครับผม โอเคครับผม อ่าครับเปรตไม้ไผ่นะครับผมดูครับผม วิธีการเล่นนะฮะดูนะฮะแต่เด็กๆก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะอันตรายได้ ดูนะฮะวิธีการเดินนะครับผม เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูครับอุปกรณ์ก็มีไม้ไผ่ สองด้ามนะฮะพร้อมที่เหยียบ หรือว่ากิ่งมันนะฮะ ตัดให้พอดีอันนี้อันนี้แสดงว่ามืออาชีพครับมือโปร ไว้ด้วยฮะไว้ด้วย ลองดูครับผม อ่า ไปไปลองดูไหมฮะลองดูไหม สาวน้อยไปลองดูหน่อยสิ อ่าน้องแนนไปลองดูหน่อย
เอาไม่เอาไม่เป็น ที่นี่